อู้ตัวใหญ่ขนาดเลยทุกคน ฮึ ซับสีอ้อมวะนี่ ฮะ เอา กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนนะ คือมื้อนี้ละเฮามาไฮเบ้าผู้ไทยนะ คือมากับครอบครัวเพิ่นเด้เพิ่นมากนมันแล้วก็เฮาก็มาสิไปหากุบหากินคือด่านนี้ แล้วก็ไฮเพิ่นนี่อยู่ทางพี่แหละทางด่านพี่ตีนผู้สังแห่นะ เนี่ยเขามากนมันแล้วก็เฮาก็สิมานํเพิ่นนะ มาสามสี่คนมื้อนี้ขี่รถไถมา วางทางมาแล้วเฮาก็บ่ไทยเบิ่ง อู้มา ยามหนาวนี่นะต้องเสื้อเสื้อกันหนาวคักแน่นะทุกคน ท่านมีเสื้อเป็นนั่นน่ะหนาวลมแห้ง ลมนี่พัดกงไม้วูวูอ้อด่านอ้อทรงหลังนี่ก็บ่ได้กินหยัง ไปวันนี้เฮาสิพาทุกคนนี่ไปยาม กับดักตูนนะ คือบ่าวไทยเพิ่นมาเมื่อวานนี้เพิ่นมานอนหายได้หลายมื้อนะ เพิ่นเสื้อกับกับดักตูนไว้นะเดี๋ยวเฮาสิไปยามน้ำเพิ่น แล้วบ่ ฮอลา สิเลอ อันนี้บ่ ลองดูซะ
มานแค่นี้เนาะ
อืออันน่ะ อันนี้เลยคุยตูนเพิ่นเนี่ยเพิ่นซึกกับดักตูนนะ
เปิด
เฮ็ดคอยลุ้น อ้าวถือซ้ำ
<laughs>
นะ
กลางตะเยาะอยู่นะ
หมด ตึก
หมดเฮามาแล้ว
หมดถือใช่นะ
บ่ซุบ่มานได้กัน
โกไปก่อนมันมีอ้อ
มันบ่อ้อเด้มันล่มก่อนแล้วนะ
ตูนมีอ้อ แล้วตักลางวะ
สองดัง
สองลาง
อีกอย่างนึง
นี่ลางนึงนะไปลุ้นลางนี้นะว่ามันสิได้บ่ โอ้ไปละ โอ้นี่ โอ้ลมหนาวขนาดเลย แล้ววะ
มาแล้วมาแล้วทางล็อกล็อก
โห
เขาคือหนูชื่อนี่นะ
บ่ อย่าเว้านี่หนูเชียว
เนาะทางล็อกคนลบพัด ชื่อกันแล้วต้น หนูชื่อมันเลย
อ้าว เบิ่งดูซะ
น่าเยี่ยมด้วยน่าเยี่ยมด้วยเยี่ยมห่างเลย
นะ ห่างล็อกล็อกอยู่
คือห่างห่างหนูห่างต้น
หนูแดง
ฮะ
โอ้ยเชือกกระเล็บตูนมันหนูทื่อเลยนะ
พี่พี่พี่
เห็นแล้วเด้ มาคอดบางทีโอ้ยกระลุบแล้วนี่ หนูเขากินนี่เอ็นหุ่นล่มมัน กลางไว้ น่ะ เสือกแลบตูนชื่อหนู
นี่ก็แล้วตู้มาชื่อหนูนี่
นะ โอ้ย
ก็เป็นอันนี้ มันแล่นเอาไปพี่ละเนาะ
จาก หมดแล้วเจ้าโจหูล่มเนี่ยมันก็เข้ามาหากินแล้วแลบัดนี้ล่ะเฮาสิไปหากินก้อนก็ได้ทุกคน เพราะว่า ว่าไทยนะเขามาก้นมันแล้วนะเขาไปก้นมันแล้วนะ เขาสิคุบมันตัวนี้แต่ก็วันนี้เฮาสิไปหากินก้อนบัดนี้ไปเลาะไปพุ่นแหละทางเงิน ตูบโง่ตูบควายเขาสบายแรกๆพุ่นแหละคันมันละฮอดได้หากินแถวดงใหญ่พุ่นนะ ไป น้ำแห้งแม่นแถวนี้ โอ้ เอาตังมาใกล้ไปตามนี้นะได้กินนกย้อนนี่ คน นกเป็ดปลาลิวหลายหลายอยู่นี่นะมันกินมะไหมนะ แต่เฮาก็ยิงเอานะตัวนึงน้ำมันตกนะเฮาจะเอาไปเก็บก่อน เฮาบ่ได้เลอะนะเห็นหยังก็เอาเลยนะเพราะว่ามันล่มนะ เห็นนกก็ยิงเอาเลย ตัวข้างหน้าเลยนะคน เห็นเนาะ เอา เห็นเลยนะทุกคน คือว่าตกนี่นะปูเลย ค้างอยู่ต้นไม้พุ่นเนาะ นี่ ตรงนี้นะ ฮะ นกเป็ดปลาลิวตัวหนึ่งละ ใช่ป่ะ ตัวแรกตัวแรกเลย ฮะ เดี๋ยวอยู่แถวเฮานี่ ความหนาวนี่อยู่ที่สิบสามองศานะตื่นมื้อเช้ามานี่เฮาเบิ่งนะ แล้วก็มันเฮานี่ มันอยู่ในเขตนั้น ร้อนเด้คันนั้นหนาว สิบสามองศาส่ำนี้ก็ถือว่าอหลีอหล่อแล้วนะหนาวแห้งแล้วส่ำนี้ก็ เพราะว่าเคยอยู่ในเฉพาะยามร้อนนะ เฮายิงนกเมื่อกี้นี่ก็บ่ได้นะได้ตัวเดียวนะเฮาสิไป เลาะไปซื้อตูบชาวบ้านลับแลนะ เออทุกคน ว่างน้ำนี่นะมารอบก่อนค่อยมาผู้เดียวนี่ น้ำนี่นะยังอยู่ป่าหินพูมารอบนี้นะแห้งบกไวขนาดเลย ลมหนาวปัดน้ำมันตั้งแห้งไวเนาะ ว่างนี้ปลาคอใหญ่ลายนะ ค่อยเห็นปลาเย็นใหญ่นะปลาเย็นปลาเย็นตัวใหญ่เลยนะ อันนึงอยู่นะปลาเย็น เดี๋ยวค่อยสิยิงมึงนะมันสิตายบ่ นะทุกคนทุกคนตายแล้วตายแล้วนะ ดิ คอยยิงเมื่อกี้นี่นะบ่รู้ว่ามันบัดหรือบ่นะนะ ขนึงอยู่น้ำเลยเดี๋ยวค่อยสิลงไปงมเอาก่อนบัดนี้ ปอโต เย็นตัวใหญ่นี่ ปลาไหลนะทุกคนปลาไหล อ๋อตัวนี่ตัวใหญ่นี่นะ ขนึงอยู่ ค่อยมาเยี่ยมเบิ่งป่านี่นะ มาประเทศ ค่อยสิงมเอาเบิ่งก่อน ถ้ามันมีปลุดไปใช้ได้ทุกคนนะ อ๋อ ใหญ่ขนาดเลยเออ อืมตายแล้ว ตายแล้วทุกคน นะ โอ้ อู้ตัวใหญ่ขนาดเลยทุกคน ฮึ ซับสีอ้อมมานี่ ผัดเผ็ดปลาไหลแล้วทุกคน ปอนี่นะเขายิงมานี่หลายบอดเลยทุกคนนี่ ปลาไหลตัวใหญ่นะ โอ้มาแล้วมาแล้ว อืมตัวนี้ โปใหญ่จับจืดทุกคนปลาไหลตัวนี้นี่ นี่ เออนะ เขายิงมันนะ มันจะจะตายแล้วนะ หูนะเขานี่หูเขายิงนี่ นี่เขายิงเมื่อกี้นี่เห็นบอกโอ้ตกเขายิงเมื่อกี้นี่นี่นะ มาแล้ว มาหายิ่งทางบกนี่บ่ได้นะมาหาล่อห้วยมันเห็นปลาเย่นนะปลาไหลนะทุกคน ตกใหญ่เลย เดี๋ยวเฮาสิห้อยเอาแล้วไปหาอันซื้ออยู่บ้านลับแลนี่ สิได้กลับมือแล้วเพราะว่าเฮาก็ได้อันกินแล้วหายิ่งนี่ได้นกตัวนึงนะนี่ สิเอาให้เบิ่ง ได้นกตัวลิ่วตัวนึง ว่ายามนี้นะมันนกบ่อ้อทุกคน เนื้อมีอ้อนะประเภทเป็น ไก่ป่าเรือมันอ้อแล้วก็มันบ่ได้ยินเสียงมัน เป็นนกปลิวตัวนึงนะ แต่โชคดีแล้วนะ ปลาไหลนั้นยังบ่ตายซ้ำนะ นะ ใหญ่ขนาดเลย เดี๋ยวสีเอามือให้บ่ผู้ไทยนะมืออ้อมสู่เพิ่นกินนะ แซ่บได้อ้อมปลาไหลนี่ มาก็บ่มีไผอยู่คือเก่านะทุกคน นี่ยามนี้นะมันสิเป็นบ้านฮ้างบ้านลับแลนี่ บ่มีไผมาอยู่เลย โอ้ตัวใหญ่คักนะตัวนี้ ซ้ำตัวค่อยหลามกินกับมัน บ่แม่นซ้ำค่อยอ้อมกินกับชาวบ้านมื้อนะ นี่ ได้กับบ่ทอดมื้อนั้นนะ คราวนี้แหละ อืม เหนียวแล้วทุกคน เอ้า โอ้ถุงยางก็บ่ได้ย้อน มุมใส่ถุงยางใหญ่แหละ ฮะ เรียบร้อยทุกคน ยอดเลย อัน อยู่คนเดียวอันกลางเว้นก็เป็นตาย้านเด้ทุกคน บ้านนี้นะ เพราะว่ามันบ่มีคนอยู่นะ ค่อยมาแต่ละเทื่อนี่ค่อยบ่ได้นอนจักเทื่อเดะ อยู่นี่นะ นี่มันเป็นตูบที่เก่าแก่นะตัวนั้นแฮ่งกะเต็ก ยึดถึงอันร้อยปีได้อายุตูบหลังนั้นนะ ตะหึงอหลีหลอตามคำเตือนของคนโบราณนะ แต่อีปู่อีย่าเพิ่นเว้านะ แบบมันเป็นคล้ายๆคือเรือนร้างเรือนร้างหรือว่าบ้านร้างแบบนี้นะ เพิ่นว่าบ่ให้นอนนะ เพราะว่ามันจะแบบ มันเชื่อถือเรื่องอันเรื่องผีเรื่องสางแบบนี้นะ คือเพิ่นว่าว่า คนหนีน่ะผีอยู่นะแบบว่าคือก็หมายความว่าคนเราหนีน่ะผีเพลอ ผีสางนางไม้เพลอมาอยู่มาแทนนะว่าแล้วก็แบบนี้นะเพิ่นสิบ่ให้นอนคนเดียวหรือว่าย้านนั่น ละเมอหรือว่าย้านเพลออำนะ ไป ค่อยไปหาเลาะหาผักนางเลิศก่อน มันเคยโหยถึงไปแล้ว บ่เห็นแต่นี้นะ เห็นแล้วทุกคน นะ ผักนางเลิศนะมันเกิดตามธรรมชาติมัน เป็นป่าอยู่นะรอไปเตอร์พุ่นแม่นหมดเลย แต่เราเอาแถวนี้ก็พอแล้วนะ ผักนางเลิศเราก็พอแล้วส่ำนี้ พอเซอร์แล้วส่ำนี้นะเดี๋ยวเราสิ เมื่อเลยนะ เอาทุกคน เฮามานี่เราเห็นห้อย แปลกประหลาดอีกแล้วทุกคน มันเป็นคล้ายๆคือ ม่นๆนะทุกคนนี่ นะ ม่นๆ จักห้อยหยังนะ เพราะห้อยเอ็น หนูห้อยกระแตควัดก็มันมีแมนนะคล้ายๆคือ ห้อยหมาแต่ว่ามันห้อยใหญ่อีหลีเนี่ยนะ เบิ่งคอสิขีดอ้อมเขาเบิ่งเด้อ ประมาณนี้ห้อยมันนี่นะ นะ หลายห้อยเด้นะยางขึ้นไปพูเลยนะ ยางขึ้นไปเทิงพูนะห้อยมันนะ นะห้อยมันนะ นะห้อยจุ่มนี่ ห้อยตีนี่ห้านิ้วนี่ หนึ่งสองสามสี่เอา สี่นี่ มันมีดิกนี่นะห้อยนี่ นะห้อยมัน ห้อยเลาะโหยนะฮะ ฮะ โอ้ต้อง ห้อยมันขึ้นไปพูนนะทุกคน ห้อยยางเลาะโหยขึ้นไป ห้อยเป็นม่นๆปุ่มๆนี่นะ นี่ ห้อยประมาณเสานี่นะห้อยนี่ นะยางก็ไปพูดได้นะ คือมานี่เฮาก็เจอห้อยแปลกประหลาดนะทุกคนเฮาคิดว่ามันเป็นห้อยเสือนะคันมีแม้นเสือโคร่งก็เป็น เสือดาว หรือไม่ก็หมีนะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิ ออกก่อนนะทุกคนเพราะว่าเฮามาผู้เดียวนะ มันยามนี้นะมันเป็นยามมันหนาวนะ เฮาคิดว่ามันหาลงหากินปลากินปูตามห้วย ปลาคอใหญ่บ่ขึ้นนะมาแต่ละเธอนี่นะบ่ได้พลาดจากเธอได้ปลาคอนี่ ใกล้ไม้ยื้อบ่ได้นะทุกคนเขาบอกป่าแล้วนะย่านอันตราย เพราะว่างาไม้หักอาอีอาอีใช่ไหม อืมโต ต้นมานะยั่งอยู่นะทุกคนไม้นี่นะ หักลงมาทับทางเลยนี่นะ ต้นมานี่ท่านได้หักได้ไม้นี่นะ กลับมือเรียบร้อย พอต้องหักทับทางเต็มอัญญาเลย โอ้ นะฮอดไห้เพิ่นละ นี่เขากดมันนี่ได้หลายเลย รู้เขาออกไปกินข้าวแล้วบ่นะบ่เห็นเพิ่นเลยกินข้าว โอ้กินข้าวแล้วบ่ กินข้าวกับเพิ่นนี่ แกงไก่ อ่าเต้า
โอนฟานผม
โอ้ ฮะ
มา
เพิ่นอะไรฟานนะ
ผมนั่งไม่ที่โต๊ะผมเนาะ
เออดิ
มาเร็ว
ฮะ เอาไทยกินข้าวละ
อ๋อ
แกงไก่ปะ
ใกล้จะปีแล้วเฮ้ย
เออเต้าจะแซ่บใช่
มามามา
หนูนี่ไม่ได้กินเลย
เนาะ
อืมเต้านี่ มากอะกินข้าวเลยนี่ พอผู้ไทยเพิ่นแกงไก่เด้
ใกล้จะปี
แกงไก่ใส่ปีโกยนะ เทนี่ล่ะ อืมติบข้าวดิ นี่ มากินข้าวน้ำกันบัดนี้ทวีตว่าซีนอ้อม ปลาเย็นเนี่ยอ้อมปลาเย็นกิน อืมพอรู้บัดนี้
มันสุกมันคำละ
โย สองโมงแล้ว
มาค่อยเปิ้ง
คนกินข้าวน้ำกัน แกงไก่บะไทยแล้ววันนี้ มาช้านะเห็นมาอันนั้นน่ะว่าสิอ้อมปลาไหลกิน หายิ่งก็บ่ได้ โมกินแกงไก่ ซื้อกับแลบตุ้นกับชื่อหนู <laughs> ไม่เป็นแต่โหย
คือแดงวะ
อืม พยายามจะมาห่างตู้นมาล้าง
ใจมันบอกกู้มันมันรักเขาเนาะ
กินข้าวกินน้ำอิ่มก็ไปฮุบมั่นเมื่อแล้วบัดนี้ก็
อย่ามาลักดี
หาหา
ไป ไปไป เอาเนี่ยอันนั้นนะรุดไปตังอันนั้นนะ พักเลยนะเอามงห้าแสนมาวันห้าแสนมันปั่นไปเลย
แค่ตั้งเนาะ
เออ ห้าไฟไปตัง
เอาคำว่าเยอะ ตายนี่แล้วจะไปกิน
เออ
แค่สั่งแค่แย้งนะมันให้ให้ไว้
ห้ารอบหน้าจากปั๊บไหม
ได้รอบกว่าก่อน
แล้วล่ะนี่ หนึ่งสองสามสี่ สี่แยงนะห้าทางโตอยู่ทางพูนะทางมือ เดี๋ยวสิได้พากันฮุบเลยมัน ฮุบเสื้อเป่า เนาะ ตัวนี้ก็ ฮุบก็แล้วแล้วได้ นี่ยังแยงน้อยนึงนี่ พอดีได้มั่น เศร้าเป่าฮุบแล้วนี่นะ ถ้าในยิบนี่นะยิบเอา นี่ตัวนี้ละยิบแล้วล่ะตัวนี้นี่กับตัวนี้ใช้แล้วนี่เป่านึงนี่ประมาณนั้นสี่สิบบ่สามสิบปลายพุ่นเลยสามสิบปลายเห็นมันความหนักมันนี่นะมันนี่โลเท่าไหร่วะบลาน
สองเก้า
มันอยู่แถวนี้นะพ่อค้าเขาซื้อนี่มีแต่สองพันเก้าเนี่ยนะบ่ฮอดโลสามพันกีบซ้ำนี่ไถมาแกมันโธ่บีมันล่มหมดตัวนี้ล็อกแรกล็อกแรกเท่บีลมแล้วตอนนี้โอ้ปอตะหนักจะเออเลยนี่นะคนนี้คนละกี่นะพอแล้วสี่สิบโลเวลาสามสิบเก้าสิ
เฮ็ดได้เด้โอ้เส้นโลกนี่เงินเขาได้หลายเลยเนาะ
ก็เต็มหมดแล้วบัดนี้มีบนหนัง <laughs> มันสสามเป่าพอดีเต็มรถเฮิดมันยาวๆได้นี่นะเสื้อได้สี่แถวผู้คันเฮิดรถธรรมดานี่แก้ไม่ได้ซ้ำนี้นะระยะทางมื้อนี้ก็อยู่จักกิโลนี่นะบ้าน
สิบปลายกิโลเขาเรียกว่าอะไร
ความมันความไกลแต่บ้านนั่นจากจากตอนนี้เมื่อหาแต่บ้านน่ะประมาณยี่สิบกิโล
ถามนะมันนี้นะ
ความไกลมันนี้เมื่อฮอดนี่ประมาณ
พอดีฮอดบ้านพูด
แปดเก้าโมงนี่พอดีฮอดนี่อาบน้ำก็คือกันโอเคทุกคนเมื่อแล้วบัดนี้เด้คนกันนะป๊อเสียงบีลันมาลาบมาลาบเสีย <laughs> มือเพื่อฮอดบ้านนี่นะครับเอาโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเท่านี้ก่อนนะขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวคลิปหน้าพบพอเดี๋ยวไหมนี่
เลิกว่าวันประหารก็ดีว่าก็
นี่รถไถเขาแก้มั่นเมื่อตายตาหน้าไถตี
ปลามันโหใหญ่เลยเด้
ง่ายทั้งคืน
เต็มนะไถของเมื่อตายตาหน้า อืมคันนี้ให้กระเต็กเต็มเลย นี่รถไถติดแล้ว
ปิดหน้าปิดตาแล้ว
ไถติดแล้ว โธ่แก้เงินจะมานี่นะ
เอาวัดมึงเด้อ
โธ่
มาวัดมึง
อย่าว่าต้มแล้วใกล้เนี่ยเพิ่นเอามือนี่มีละ
เฮ้ย จูไปละ
โอ้ มาอีกแล้วคันนี้กันนะรถไถติด